มาอีกเรื่องหนึ่งเจอดีข้างทาง
อีกเรื่อง อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ครับก็มาจาก การเป็นคนของประชาชนนี่ยังยังว่านะครับก็คือตอนนี้อยู่ม
ครับ
หก แล้วตอนนั้นจะเป็นช่วงธันวาเหมือนกันแต่จะเป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่
ครับ
วันนั้นเนี่ยผมกับอีกคนหนึ่งก็คือ เพื่อนชื่อสเตฟานนะครับก็คือเพื่อนคนนี้เนี่ยจะมาอยู่กับผมอยู่บ้านพักที่อยู่ในเมืองคือ
อืม
บ้านพักผมเนี่ย คือใครอยากจะมาอยู่ก็ได้ก็คือให้อยู่ฟรีนะครับ
ครับ
คือบางทีจนผมมาอยู่เนี่ยมันมีเรื่องตลกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ
อืม
เดี๋ยวก็น้องผมก็มาบ้างแล้วน้องผมก็พาเพื่อนมาบ้างทีนี้วันหนึ่งผมกลับกลับไปบ้านเนี่ยพอเปิดประตูบ้านเข้าไปไอเด็กคนนั้นมันก็บอกว่า
ครับ
พี่มาทำอะไรบ้านผม ผมบอกนี่นะบ้านกูก็เลยว่าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็คือประมาณว่าผมจะเป็นคนที่ อ่าใจกว้างนะครับเดี๋ยวว่าใครอยากมาเล่นมาอะไรก็มาเลยครับ
ครับ
ไม่มีกุญแจบ้านครับใครอยากเข้ามาก็เข้าเลยครับ
อืม
แต่ว่าของไม่หายนะครับ
ครับ
ก็คือ ประมาณว่า ดูแลเพื่อนฝูงนะครับ
อืม
ทีนี้ไอ้สเตฟานก็เหมือนกัน ก็มันก็จะมาอยู่กับผมประจำแล้ววันนั้นก็ไปดูคอนเสิร์ตพีเสดิร์ดเป็นงานกาชาดของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อืม
ก็ไปดูก็ ประมาณคอนเสิร์ตกำลังจะเล่นทีนี้ จู่ๆไอ้หน่องเพื่อนผม เหมือนกันนะครับอยู่ห้องเดียวกันก็โทรมาบอกว่า เฮ้ยมาหา มาจับไก่อยู่บ้านข้าหน่อยเว้ย ก็คือ เจ้าหน่องเนี่ยธุรกิจส่วนตัวเขาจะเป็นเปิดฟาร์มไก่นะครับก็คือฟาร์มไก่ของบริษัท
อืม
ซี พี ครับก็คือเขาเขาจะเป็น เลี้ยงไก่ของ ซี พีส่งอะไรอย่างนี้นะครับ
อื ม ๆ ๆ ครับ
ทีนี้เขาขาดคนงานทีนี้การจับไก่เขาจะจับประมาณตีสามตีสี่
ครับ
ก็คือช่วงช่วงดึกๆแล้วเขาก็หาคนงานไม่ได้คิดอะไรไม่ออกก็บอกผมเหมือนเดิมเลยครับ
อืม
ก็ผมก็เลยว่าเอางี้ เดี๋ยว ดูคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวจะไปกับสเตฟานพอดีสเตฟานก็มาอยู่ด้วย
ครับ
ก็เลยเออ ไปมีเพื่อนขับรถถ้าเกิดไปคนเดียวผมก็ไม่กล้าไปครับเพราะว่า ตอนอันเรื่องนี้นี่คือห่างจากเรื่องเก่านี่หนึ่งปี
อืม ครับ
นะครับ หนึ่งปี ก็คือตอนม หกวันนี้เข้าม หกแล้วเรื่องที่แล้วอยู่ม ห้า
อืม
นะครับก็ดูคอนเสิร์ตเสร็จก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ก็ค่อยๆขับไป
ครับ
ครั้งนี้จะไม่ประมาทครับก็คือค่อยๆขับไปเรื่อยๆแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันหนาวอากาศมันหนาวเย็นช่วงเดือนธันวานะครับผมก็ค่อยๆขับไป
อืม ครับ
อยู่ดีๆไม่รู้อาจจะเตฟานก็มาพูดเรื่องผีแล้ว
อืม
มึงย่านผีบ่เคยกันวะ
อืม
คือคุณกลัวผีไหมประมาณนี้ครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตพูดมึงกูนะครับ
ๆ ครับ
ครับเป็นคำภาษาที่พูดกับเพื่อนนะครับก็ อย่ามาบอกนะเคยพอมาแล้ว
อืม
มันแต่มันไม่เคยเจอนะครับมันก็มันก็ไม่ได้เอาอะไรก็พูดพูดกันไป
ครับ
จนข้ามอีกอำเภอหนึ่งแล้วข้ามอีกอำเภอหนึ่งกำลังจะออกไปสี่แยกใหญ่
อา
คือระยะทางจาก จากตัวเมืองเนี่ยไปบ้านเจ้าหนองเนี่ยประมาณสี่สิบกิโล
ครับ
นะครับมันจะประมาณสองอำเภอ ก็เลยอำเภอนี้ไปอีกประมาณ กิโลหนึ่งนะครับ
อืม
จู่ๆผมขับรถไปเนี่ย คือผมน่ะใส่หมวกกันน็อกคือไม่ประมาทแล้วครั้งที่แล้วคือไปไม่ไม่ไม่มีหมวกกันน็อกครั้งครั้งแรก หมายถึงว่าครั้งที่เจอกับไอ้ไอ้อ้วนนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมไปไหนมาไหนผมจะใส่หมวกกันน็อกตลอด
อืม
ผมได้ยินขนาดผมใส่หมวกกันน็อกนะขนาดเสียงลมก็ยังไม่ได้ยินเลย
อืม อืม
ผมได้ยินเสียงกรี๊ดตัวนี้ แบบเสียงกรี๊ดแบบ
อืม
โหยหวนนะครับ
ครับ
ทีนี้ไอ้สเตฟานก็สะกิดผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมบอกนี่จะสะกิดทำไมเดี๋ยวไปสี่แยกด้านหน้าก่อนคือสี่แยกด้านหน้านี่คือมันจะเป็นไฟไฟสว่างนะครับผมบอกเดี๋ยวไปเจอสี่แยกค่อยว่ากัน
อืม ครับ อืม
ก็ไปจอดสี่แยก ผมก็ถามว่ามึงได้ยินเหมือนกูไหม
อืม
ผมก็ว่าได้ยิน มันบอกว่าจะกลับไปช่วยผมว่าจะไปช่วยทำไม ไม่รู้เขาเป็นใครแล้วถึงจะไปช่วยอาวุธเราก็ไม่มีถ้าเกิดเขาไปปล้นข่มขืนแล้วมีปืนมีอะไรจะไปทำยังไงนะ
ครับ อืม
แล้วดึกดื่นขนาดนี้เนี่ยมันจะตีหนึ่งตีสองแล้วเนี่ย
ครับ
ใครก็จะมาอยู่ข้างทางขนาดนี้ก็คือทางมันจะเป็นทุ่งนานะครับ แล้วมันก็โล่งแล้วใครก็จะไปอยู่ตรงนั้นแล้ว
อืมๆ
เราจะจำเป็นอะไรที่จะไปช่วยเขานะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเห็นแก่ตัวนะครับแต่ว่า มันก็ไม่รู้ว่าเป็นคนถ้าเป็นคน ก็ดีไปแต่ถ้าเกิดเป็นผีแหละครับ
อืม ครับ
ผมก็เคยเจอมาแล้วผมก็เลยไม่กล้า
อืม
ก็เลยขี่ไป ต้องเก็บไว้ในใจ ก็ขี่ไปเรื่อยๆ ทีนี้ทางหมู่บ้านไอ้หนองเนี่ย มันจะเป็นป่าทึบนะครับ
ครับ
คือบ้านเขาจะเป็นชนเผ่าสวย นะครับที่สะเกษจะมีชนเผ่าสวยลาวเขมรเยอะนะครับมีสีเผ่านะครับ
อืม
ชนเผ่าสวยทีนี้ ก็ขี่เข้าไปเนี่ยทางที่เข้าไปมันจะเป็นทางเหมือนกับทางไปนานะครับ
ครับ
คือรถสวนไม่ได้นะครับ ทางก็คือรถอีแต๊กจะขี่เข้าไปได้ครับ
อา ๆ
ครับ ทีนี้ ผมขี่เข้าไปเนี่ย ทางก็เปี่ยวมากครับมันมีข้างทางมันจะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะครับก็จะปลูกไว้ข้างทาง
ครับ
แต่ระหว่างที่จะเลี้ยวออกจากหมู่บ้านนี้จะไปหมู่บ้านไอ้หนองเนี่ยมันต้องผ่านสามแยกเป็นป่าทึบ
อืม
ซึ่งผมก็ ด้วยสายตาที่แวบๆเพราะผมขับรถใส่หมวกกันน็อกมันจะเห็นลางๆนะครับ
ครับ
ผมเห็นผู้ชายแก่ๆน่าจะเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ย
อืม อืม
จูงหมาดำ
อืม
ผมก็เอ๊ะจูงหมาดำใครจะมาจูงหมาดำตอนตีหนึ่งกว่าๆอย่างนี้
ครับ
แต่ผมก็ขี่ก็คือมันเป็นสามแยกอีกแล้วครับแต่ผมจะเลี้ยวเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาไปว่าแต่เขาจะเดินตัดมามันจะเดินตัดเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ
อืม ครับ
ไอ้ผมก็ขี่ไปมันทีนี้ไฟหน้ารถเนี่ยมันก็จะส่องไปข้างหน้าใช่ไหมครับพอเลี้ยวขวาก็จะส่องลงเบี่ยงขวา
อืม
ไอ้สเตฟานเนี่ยมันอยู่ทางหลังผมเนี่ย
ครับ
มันจะเห็นไฟที่มันมาจากท้ายรถที่เป็นสีแดงๆนะครับแล้วเลื่อแล้วเลื่อนะครับเพราะไฟท้ายรถจะเป็นไฟท้ายรถจะเป็นสีแดงใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ทีนี้มันน่ะเห็นเหมือนผม แต่ว่ามันเห็นคนเดินไม่มีขาลอยไปนะครับเดินเดินจูงหมาลอยก็คือหมาก็ไม่มีขาคนก็ไม่มีขานะครับ
อืม ครับ
ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆ ก็คือลอยไปเรื่อยๆนะครับแต่แต่ผมน่ะเห็นเป็นคน
อาๆๆ
แต่มันน่ะเห็นเป็น คนที่ไม่มีขา
ครับ
ค่อยๆลอยไป แล้วก็หายเข้าไปในหมู่บ้าน
อืม
ผมมันก็สะกิดผมไป มาหามันก็มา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 หา ยาวเพราะฉะนั้นผมก็จัดไปเลยครับ
ครับ
ผมรู้ว่าถ้าเกิดว่ายาวนี่คือไม่ใช่คนแล้วแหละ
อา ๆ
เพราะว่าผมมีประสบการณ์แล้ว ก็บิดไปจนถึงบ้านไอ้หน่อง
อา
ตอนนั้นก็ยังไม่พูดนะครับก็ ผมก็ มองหน้ามันมันใช่หรือเปล่าวะ กูก็ว่าใช่เพราะว่ากูเห็นเดินไม่มีขามันแบบนี้นะครับแต่ผมไม่เห็นนะครับเพราะว่าผมขับผมคนขับแต่มันนะคนซ้อนมันก็มองตามหลังไปครับ
ครับ อืม ๆ
ก็เห็น ก็จับไก่จับอะไรเสร็จจนถึงเช้า ผมก็เลยถามไอ้หน่องว่า เอ้ยเห็นอยู่ตรงหมู่บ้านนี้เนี่ย
อืม
เป็นลักษณะแบบนี้นี่มันคืออะไร
ครับ
มันก็บอกว่า มันตรงที่เห็นน่ะมันเป็นศาลปู่ตานะครับ
อืม ๆ
ศาลปู่ตาคือที่เขาเคารพสักการะของหมู่บ้านครับ
ครับ
พวกไปขอฝนขอฟ้าขออะไรเขาก็จะไป อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปขอแต่ทีนี้
อืม
มันเหมือนกับว่า แกเขาก็อาจจะเป็นวิถีชีวิตเขาของโลกโลกวิญญาณเขาหรอมั้งครับอาจจะเดินตรวจตามหมู่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ
ผมก็ไม่ผมก็เดาเอานะครับ
อา
ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ไปเจอ เจอพอดีนะครับผมก็
ๆครับ
ก็เรียกว่าดีไหมที่ที่มาให้เห็นธรรมดาเพราะว่าบางคน
อืม อืม
เห็นเป็นตัวใหญ่ๆยืนขวาง ขวางทางหมู่บ้านเลยนะครับเป็นคนแก่ตัวใหญ่ยืนขวางทางอันนี้ผมก็ฟังจากเขามานะครับก็ไม่
ครับ อาๆครับ
ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่แต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นเนี่ย ผมเห็นเป็นแบบลักษณะแบบนี้นะครับ
อืม ๆ
ส่วนที่ว่าก็ขี่กลับไปย้อนกลับไปทางเดิมจะเข้าศรีสะเกษนะครับ ก็ไปจอด ก็ขี่ไปเรียบๆไปจอดตรงที่เราจะได้ยินได้ยินเสียงตรงแรกครับเสียงผู้หญิงนะครับ ผมก็ ข้องใจว่าไอ้ตรงที่ได้ยินเสียงกรี๊ดเนี่ยมันเป็นยังไงก็คืออยากจะดูว่าพื้นที่ตรงนั้นมันมันมันจะเป็นที่ที่เขาจะมาข่มขืนหรือเปล่าหรือยังไงมันก็ไม่น่าจะใช่
อืม อืมๆ
แต่พอมองไปนะครับตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับ
ครับ
ผมขี่มามันจะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายมือแต่ตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ขวามือ
อืม
ผมก็จอดรถแล้วก็เดินไปดู ตรงนั้นน่ะมันจะเป็น ที่เขาพ่นสเปรย์เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
มันเหมือนกับว่าถ้าผมเดานะก็คือน่าจะเกิดอุบัติเหตุรถชนกันแล้ว
อา
มีผู้เสียชีวิต น่าจะเป็นผู้หญิงนะแต่อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ว่าไอ้ตรงที่ผมได้ยินเสียงเนี่ย มันเป็น รอยที่เขาพ่นสเปรย์เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อา ครับๆอืม
ครับก็ก็เลยเดาว่าน่าจะเป็นผู้หญิงเกิดอุบัติเหตุ
อืม
รถชนนะครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ
เออ เหมือนกับว่าเราไป อยู่ ๆ เหมือนไป ขับไปตรงนั้นพอดี แล้วไปจูน จูนติดกับเขา
ครับ
เออ แล้วการที่บอกว่าเห็นเหมือนกับเป็นผู้ชายจูงหมาดำเนี่ย ได้ไปเล่าให้ชาวบ้านเขาฟัง การเห็นแบบเนี้ยดีหรือไม่ดียังไงครับ ครูนิกเนม
ผมก็ไม่แน่ใจครับแต่ว่าผมถามไอ้หน่องเขาก็ว่าเป็นปู่ตาไม่น่าจะมีอะไรหรอกเขาน่าจะเดิน
เออ อา
มา ตรวจตาหมู่บ้านอะไรเขาน่าจะเห็นเราแปลกหน้าอะไรประมาณนี้ครับ
อืม หรือตอนนั้นเนี่ยหรือตอนนั้นเนี่ยอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยตามครูนิกเนมกับเพื่อนมา
เพราะว่าผม
แล้วพอมาถึงจุด ๆ เนี้ย ปู่ตาอาจจะมาขวางเอาไว้ก็ได้ อันนี้ผมคิดเอง
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับเพราะว่า
เออท่านอาจจะมาช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ปู่ตาปู่ตาก็
อืม
ก็มาก็น่าจะช่วยคนนะครับก็ไม่น่าจะ
ครับ
ไม่น่าจะทำร้ายคนนะครับแล้วก็ผมก็เจตนาไปก็คือไปช่วยเพื่อนนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายนะครับ
อืมอืม ครับ เออ นะฮะก็ถือว่าท่านคงมาช่วยแหละณตอนนั้นนะนะ
ครับ ครับ
โอเคได้ครับครูนิกเนมนั่นคือทั้งสองเรื่องสั้นๆนะครับเรื่องแรกคือทางปริศนาเรื่องที่สองคือเจอดีข้างทาง
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะได้ฮะครูนิกเนมขอบคุณมากๆนะครับที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็
ครับ เดี๋ยวครับ
จ๋า
ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยว
อืม
มีโอกาสผมมีจิตผมมีอีกสองเรื่องนะครับจริงๆแล้วแต่ว่าเดี๋ยวค่อยครั้งหน้านะครับเรื่องหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกินของเส้น
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยหนักนะครับไปค่ายลูกเสือนี่คือเพื่อนผมเนี่ยไปกินของเส้นแล้ว
ครับ
ตอนนี้มันวิปลาสแล้วครับ
เอาเหรอเออน่าสนใจเรื่องนี้และอีกเรื่องนึงนะครับ
ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือผมไปออกค่ายอยู่หมู่บ้านสุดท้ายของ
อืม
ของจังหวัดประเทศไทยที่ติดแม่น้ำโขงครับอยู่จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ ครับ
เขาเหมือนกับว่าเราไปเจอเพื่อนเก่าที่ชาติที่แล้วนะครับอันนี้คนที่เขาอยู่นั่นเขาเขาว่า
อืม
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับผมก็
อ๋อ
ประมาณว่าชาติที่แล้ว
อ่า
พวกผมเคยเป็นนักรบประเทศลาวนะครับ
อ่าอ่า
อันนี้ ครับ ผมก็เลย
อืม
ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับเท่าไหร่นะครับ
ครับ
แต่ว่ามันเหตุการณ์มันมันเหมือนมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวค่อยๆทยอยมาเล่านะครูนะเอาเอาเอาทีละเรื่องนะเดี๋ยวครั้งหน้าเอาเป็นเรื่องไปกินเครื่องเส้นก่อนก็ได้น่าสนใจเรื่องนี้
ครับ ครับ
นะอ่ะก่อนไปคุณครูฮะเดี๋ยวให้คุณครูลาแบบฉบับของครูดีกว่าเมื่อกี้
ครับ ครับผม
แนะนำตัวแบบฉบับของครูแล้วนะ
ครับ
อันนี้ให้คุณครูลาแบบฉบับของครู
อ๋อได้ครับ
ผมชอบผมชอบผมชอบเชิญนะคุณครูฮะ
ครับ ครับ สุขีมันเสมอมันเครือไม่ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข่อย่าให้มี สุขีมันเสมอมันเครือเก่า เข่าขึ้นเล่าจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียว สามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาสิเพแตกมางคือน้ำถือข้าวเหนียว สามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาไหลลงมาจากท้องฟ้าลงหงสู่หนองพี่น้องเอ้ย
โอ้ยอันนี้เหมือนเหมือนเป็นการอวยพรด้วยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็คือ
เออ
ตอนนี้ประเทศชาติเขาไม่ค่อยสามัคคีก็เลยอยากจะเป็นพรที่เกี่ยวกับความสามัคคีนะครับ
ครับ เออ
ให้คนรักสมัครสมานกันนะครับ
ครับผมได้ครับคุณครูน่ารักมากเลยขอบพระคุณมากเลยนะคุณครูนะ
ครับ ครับ
ครั้งหน้ามาคุยอีกนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
โอเคขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ